นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ